X กำลังสองถูกป่ะ เสร็จแล้วก็ย้าย x ไปฝั่งนี้จากลบเป็นบวก ก็กลายเป็น x กำลังสองเท่ากับ6แล้ว y ตรงนี้ก็ย้ายมาลบถูกป่ะ ลบ y กำลังสอง อ่ะ เสร็จแล้ว x ตัวเดียวล่ะ เท่ากับ บวกลบ root 6ลบ y กำลังสอง ถูกป่ะ อ่ะ หาเลนส์ยังไงอ่ะ หาเลนส์ไงอ่ะ เนี่ย มันติดอะไรอยู่เนี่ย ติดรูททำไงอ่ะ ติดรูทก็เอาไอ้ก้อนในรูทเนี้ยมากกว่าเท่ากับ0มากกว่าเท่ากับ0ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย จะให้เขียนใหม่บ้างหรือว่า ตอบไปเลย เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เราหาช่วงของอันเนี้ยมา มันจะได้เป็นช่วงลบรูท6ถึงรูท6ถูกป่ะ ถูกป่ะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราหาเลนส์อ่ะ เราทำแค่นี้ยังไม่พอ คือเราอ่ะจัดรูป x ในเทอม y เสร็จแล้วใช่ป่ะ มันจะได้ช่วงมาช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องไปกลับไปดู พิจารณาสมการตั้งต้นด้วย ว่าเนี่ย เฮ้ย y เนี่ย มันมีค่าเป็นลบได้ปะ y ตรงเนี้ย เนี่ย พี่แทน x ยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีทางเป็นลบถูกปะ เพราะว่าในรูทมันต้องทำไม มากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นอ่ะ ก้อนเนี้ย ค่าที่น้อยที่สุดของก้อนเนี้ย ที่เราจะได้อ่ะ คือเท่าไหร่ 0ถูกปะ 0ไปเรื่อยๆเลยจนถึง infinity ถูกปะ ค่าของก้อนเนี้ย ที่เราจะได้เป็น y ออกมา ถูกปะ y มันไม่มีทางได้ลบแน่อะ ถูกปะ เสร็จแล้วเราเอา2อันเนี้ย มา intersect กัน ก็คือ เอาส่วนที่ซ้ำมาต่อ เราก็วาดเลย วาดเส้นจำนวนอ่ะ ลบ root 6 0 root 6อ่ะ ช่วง ลบ root 6ถึง root 6คือตรงนี้ถูกป่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็น 0 ถึง infinity เพราะฉะนั้น เลนส์ตอบ ปิด 0 ถึง ปิด root 6เข้าใจปะ มีใครงงไหม เวลา range มันหายุ่งยากนิดนึง โดเมนหาง่ายกว่าเยอะ งั้นต่อไปลองทำข้อ C เอง ข้อ C นะ ให้ 5 นาทีพอ เสร็จยัง มันไม่ยากเลยนะ เหมือนข้อ B อ่ะ หาโดเมนเหมือนข้อ B แต่เลนส์มันอาจจะดูยากนิดนึง อันนี้แบบว่าเป็นพื้นฐานมากๆเลย เดี๋ยวพอมาเจอแคลหนึ่งแล้ว ยิ่งกว่านี้นะ อันนี้เอาให้รู้เรื่องก่อน อาจารย์สอนในห้องอ่ะเขาไม่ได้สนใจเรามาก เขาก็สอนผ่านๆไปอ่ะ เรางงก็งง มีใครได้โดเมนแล้วมั่ง โดเมน มีใครได้โดเมนแล้วมั่ง ตอบเท่าไหร่ โอเค มีใครได้ปิด3ถึง infinity มั่ง โอเค แล้ว range อ่ะ มีใครได้ range ยัง มีใครได้ range ยัง ไม่เท่า ใช่ ปิด2ถึง ใช่ โห เทพมาก ได้โดเมนกันทุกคนยัง อ้าวแล้วนั่งเฉยๆจะได้ไหมอ่ะ มา f เท่ากับ root x ลบ3
พี่เขาเปลี่ยนหน้าจอด้วยค่ะ
อ๋อใช่ลืม บวก2ถูกป่ะ เสร็จแล้วใน root ทำไงใน root ก็ต้องจับมากกว่าเท่ากับ0ถูกป่ะเพราะนั้น x ลบ3มากกว่าเท่ากับ0เพราะนั้น x มากกว่าเท่ากับ3แค่นั้น โดเมนก็เท่ากับ ปิด3ถึง infinity เสร็จ อันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เลนส์อะ เลนส์ทำไง มา เลนส์ตอนแรกเลยต้องทำไงก่อนเลนส์อะ
จับ x ให้อยู่ในเทอม y
ก็ตอนแรกก็ y เท่ากับ root x ลบ3บวก2เสร็จแล้วก็เป็น y ลบ2เท่ากับ root x ลบ3ทำไงให้ root หลุด
กำลังสอง
ยกกำลังสองทั้งสองข้าง เท่ากับ x ลบ3ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรง y ลบ2อ่ะ พอยกกำลังสองทั้งสองข้างอ่ะ มันไม่ได้ได้ y กำลังสองบวก4นะ อย่าเข้าใจผิด อย่าไปยกกำลังสองแต่ละตัวนะ มันผิด อ่ะ ต่อไป ก็เป็น x เท่ากับ y ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง บวก3ถูกป่ะ ทีนี้ อันนี้ เลนส์ได้อะไร เลนส์ของอันนี้ได้อะไร y เรา
y กำลังสอง
อ่ะก็พอกระจายแล้วมันจะเป็นกำลังสองถูกป่ะ แต่ว่าอันนี้พี่ขี้เกียจกระจายก็แค่นี้พอ
โอเคโอเค
เสร็จแล้วอ่ะเลนส์ของอันนี้คืออะไร เลนส์ของนี้คืออะไร มันอยู่ใน3กรณีที่พี่บอกปะ
ไม่
ไม่อยู่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เป็น r คือ แทน y ได้ทุกตัว อ่ะอันนี้ได้ r มา r เป็นเลนส์ของอันนี้นะ เสร็จแล้วพี่บอกแล้วว่าเลนส์อ่ะ มันต้องเช็คตรงนี้รอบนึงเสร็จแล้วก็ไปเช็คตรงนี้อีกรอบนึงถูกปะอ่ะเรามาดูตรงนี้ ตรงเนี้ย f ตรงนี้มันคือค่า y ถูกปะ F ตรงนี้คือค่า y เนี่ยค่า y อ่ะ ในรูทตรงเนี้ยมันต่ำสุดได้0ถูกปะ0บวกกับ2ได้2ถูกปะ เพราะนั้นค่า y ที่มันได้ต่ำที่สุดของกรณีเนี้ยคือเท่าไหร่2ไปเรื่อยๆถึง infinity แล้วเราเอา2อันนี้มา intersect กัน ได้อะไร ได้2อันเนี้ยมา intersect กัน
สอง infinity
ก็ได้ปิด2ถึง
infinity
infinity เสร็จ มีใครงงไหม มีใครไม่ทันไหมจะพูดอีกรอบ ไม่ทันไหมมีใครไม่ทันไหมจะได้พูดอีกรอบ ไม่ทันตั้งแต่ตรงไหนก็จะไปกลับไปพูดในตรงนั้น เพราะว่ามันก็หาโดเมนไปเรื่อยๆอ่ะ มีใครงงไหม ถ้าไม่งงเดี๋ยวมาดูกราฟอันนี้ใหม่ กราฟอันเนี้ย ไอ้ที่โดเมนที่เราหาได้เมื่อกี้สมมติข้อเมื่อกี้ โดเมนมันเป็น3ถึงตีใช่ป่ะมันก็เหมือนกับในกรณีนะคือน่ะตรงเนี้ยก็เหมือนเริ่มที่3ไปเรื่อยๆถึงตีแต่อันนี้มันคงไม่ตีถูกป่ะ มันคือช่วงโดเมน เสร็จแล้ว range ก็เนี่ยช่วง y ก็เหมือนกันมันเป็นช่วงเหมือนกัน ช่วงที่ฟังก์ชันเนี้ยสามารถหาค่าได้ อันนี้เข้าใจปะ ถ้าเทียบกับกราฟแล้ว งงไหม ต่อไปเป็นการสมมาตร การสมมาตรมีกี่แบบ การสมมาตรมีกี่แบบมีใครรู้มั่ง ฟังก์ชันที่เราทดสอบมาแล้วอะที่แบบว่า เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันอะ ฟังก์ชันเหล่านั้นอะมันก็แบ่งออกเป็นสองแบบคือเป็นฟังก์ชันคู่กับฟังก์ชันคี่ ฟังก์ชัน อันนี้เป็นฟังก์ชันคี่ อีกอันหนึ่งเป็น ฟังก์ชันคู่ ซึ่งเราทดสอบโดยการ ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันคี่นะ ก็ทดสอบเป็น f ลบ x เท่ากับลบ f x แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันคู่ก็ ทดสอบโดยการ f ลบ x จะได้เท่ากับ fx เหมือนเดิม อ่ะ ลอง ดูข้อ 1.6 1.6 fx เท่ากับ x กำลัง3เป็นฟังก์ชันคู่หรือคี่
ที่
อ่ะ มีใครได้คู่มั่ง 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 มีใครได้คี่มั่ง มีใครได้คี่มั่ง เอานี่ไม่ได้คี่กันเลยเหรอ
ตั้งแต่เช้า
ไหน ได้คู่หรือได้คี่
เป้าไปในท้อง
ได้คู่หรือคี่ คี่ใช่ป่ะ อ่ะ fx เท่ากับ x กำลัง3ถ้าแทนเป็น f ลบ x เท่ากับ ลบ x ทั้งหมดกำลัง3มันก็จะเท่ากับลบ x กำลัง3แล้ว x กำลัง3คืออะไร x กำลัง3คืออะไร x กำลัง3มันคืออะไร
ลบ f x
x กำลัง3มันเท่ากับอะไรเนี่ย
ลบ f x
ฮะ x กำลัง3เท่ากับอะไร fx ใช่ป่ะ เพราะนั้น ลบก็เหมือนเดิมใช่ป่ะ แต่ x กำลัง3เนี่ยมันคือ fx ถูกป่ะ เพราะนั้นก็เป็น fx f ลบ x เท่ากับลบ fx เป็นฟังก์ชันคี่ถูกป่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันคี่ เสร็จแล้วกราฟของฟังก์ชันคี่อ่ะ กราฟของฟังก์ชันคี่มันจะ สมมาตรกับจุดกำเนิด อันนี้ ทุกคนเข้าใจไหมว่าสมมาตรกับจุดกำเนิดเป็นไง ฮะ รู้ป่ะ
ไม่รู้
อ่ะ เดี๋ยววาดก่อน อ่ะ อันนี้ตามชีตเลย สมมาตรกับจุดกำเนิด อันนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x สมมาตรกับจุดกำเนิดอ่ะ มันก็ พับ ตอนแรกพี่พับแกน y ก่อน พับแกน y พับแกน y แล้ว เห็นไหมเนี่ย เห็นเส้นนี้ไหม
เห็นค่ะ
เดี๋ยวลากก่อน เสร็จแล้วมันจะมีเส้นข้างบนด้วยอ่ะพอพับแกน y มาแล้วอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นเส้นนี้อยู่อันเดิมใช่ปะ มันอยู่ข้างบน อันนี้พับแกน y เสร็จแล้วพี่พับแกน x อีกรอบหนึ่ง ซึ่งพอพี่พับแกน x อ่ะ พอพับแกน x ปุ๊บใช่ปะไอ้เส้นโค้งตรงเนี้ย มันก็จะ ลงมาทับกับเส้นนี้พอดี ทับกันพอดี อย่างเงี้ยคือ เป็นฟังก์ชันคี่ ก็คือกราฟจะสมมาตรกับจุดกำเนิด ถูกแล้ว กราฟจะสมมาตรกับจุดกำเนิดก็คือต้องพับ2แกน เราจะเลือกพับแกนไหนก่อนก็ได้ พับ x ก่อนแล้วมาพับ y หรือว่าพับ y ก่อนแล้วค่อยพับ x ก็ได้ ต่อไปเป็นฟังก์ชันคู่ ข้อ b เป็นฟังก์ชันคู่หรือคี่ ข้อ b f x เท่ากับ3 x กำลัง2ลบ1 f ลบ x เท่ากับ3ลบ x ยกกำลัง2ลบ1เท่ากับ3 x กำลัง2ลบ1แล้ว 3x กำลัง2ลบ1มันเท่ากับ fx ถูกป่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็ fx f ลบ x เท่ากับ fx ก็เป็นฟังก์ชันคู่ กราฟของฟังก์ชันคู่อ่ะ มันจะสมมาตรกับแกน y อันนี้สมมาตรกับแกน y เข้าใจป่ะ ต้องวาดแล้วพับให้ดูไหม ต้องหรือไม่ต้อง
ใครอยากให้พี่พับให้ดูบ้าง
สมมาตรกับแกน y เข้าใจทุกคนใช่ป่ะ ก็อย่างในกราฟอ่ะ เห็นป่ะ ถ้าเกิดพี่พับแกน y เข้ามา มันก็จะทับกันพอดี ต่อไปเป็น พีชคณิตของฟังก์ชัน วิชาคณิตของฟังก์ชัน ก็คือเป็นการเอาฟังก์ชันมาบวกลบคูณหารกันนั่นเอง ซึ่งเวลาเราจะหาโดเมนของพวกเนี้ย f บวก g x f ลบ g x f คูณ g x แล้วก็ f ส่วน g x เวลาเราจะหาโดเมนของพวกเนี้ย เราไปหาโดเมนของ f มาก่อน เสร็จแล้วมา intersect กับโดเมนของ g เราไปหาโดเมนของ f มา หาโดเมนของ g มา เสร็จแล้วเอาส่วนที่ซ้ำกันของสองอันเนี้ยมาตอบ อันนี้เข้าใจปะแต่ว่ามันจะมีกรณีของ f หาร g อย่างเดียว ซึ่งพอเราเอาโดเมนของ f กับโดเมนของ g มาแล้วอ่ะ มา intersect กันนะปุ๊บ มันก็จะได้ค่ามาค่าหนึ่งเสร็จแล้วถูกปะเราต้องคิดกรณีของ g ห้ามเป็นศูนย์ด้วย แล้วค่อยเอาไปลบออกจากอันเก่า อันนี้งงปะงงปะอ่ะ งั้นลองทำ 1.7 1.7
พี่บัดดี้ได้แล้วครับพี่บัดดี้จะทำโชว์ กลัวทำถูกใช่ไหม
เวลา ขอรูป ไม่ห่วง
โชว์สองหน้ากระดาษ
ได้แต่บอก
อ๋อใช่ใช่ ก็
ไม่คือไม่ถ้าเกิด
ก็เอามา
มันเป็นจำนวนเพราะว่ามันไม่เท่ากัน
อันนี้
ถูกหรือเปล่า ข้อแรก ข้อแรกอะได้แล้ว
ก็ตอบ ก็มันไม่มีศูนย์ทีละ
เขาให้มาอีกเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเออแล้วพี่บอก อินเตอร์แล้ว ก็มี มันก็แค่ของตัวแรกแต่ว่าตรงกลางไม่มี มันก็จะเป็น ติดลบสอง แล้วก็สอง เปิดตี นี่ไงเราอยู่ บวกลบไงเป็นค่า
ไม่ใช่ก็ยกกำลังสอง
เดียวไม่เหรอ ไม่คือมันเป็นอย่างนี้เขาเอา x กำลังสองลบสี่ เออ เพราะว่าเราไม่ได้เอา root ออกมาเราเอา y กำลังสองมา คือเวลาพิจารณาเขาพิจารณานะ ที่ไม่เอา root ออกมา เอา x กำลังสองมา x กำลังสองลบสี่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เสร็จปุ๊บ เอาย้ายสี่มา x สอง x สองกำลังสี่ x สอง x กำลังสองมากกว่าเท่ากับสี่ถูกปะพอตอนนั้นไม่เหลือ x เดียวมันก็เลยเป็นบวกลบสอง กำลังสองมันต้องเป็นบวกตลอด มันเป็นบวกลบสองถ้า x กำลังสองบวกกำลังสองอ่ะสองกำลังสองก็ได้สี่ลบสองกำลังสองก็ได้เท่ากับสี่แต่ว่าอะไรก็ตามที่กำลังสองก็ได้ลบได้ค่าบวกเสมอ
มา เฉลย ข้อแรกอุ้ย ข้อแรก
มันเป็นบวก
เขาให้หา เดี๋ยว f x เท่ากับ root x กำลังสอง ลบสี่ เสร็จแล้ว gx เท่ากับ x ลบห้า เขาให้หา f บวก g x ถูกป่ะ ซึ่งเวลาหาที่มันมาบวกกันอย่างเงี้ย เราก็หาโดเมนของ f มา หาโดเมนของ g มา อ่ะ หาโดเมนของ f ก่อน f หาโดเมนของ f